ครับผมสวัสดีครับวันนี้ชบารถบ้านนะ จะพามาพบกับ Toyota Corolla 3 ห่วงนะครับปี 1994 นะครับผมคันนี้เป็นสีบรอนซ์นะ รถสวยมีทรงอยู่นะครับมีแต่งมาเล็กๆน้อยๆมีท่อมีกระจังหน้านะครับมี เครื่องเสียงภายในนะกล้องหน้ากล้องหลัง มีทำมา บ้างนะครับเล็กๆน้อยๆนะคันนี้สีรอบคันก็ พอดูได้นะครับไม่ได้น่าเกลียดมากนะครับผมภายในสวยอยู่สมบูรณ์สะอาดนะเครื่องเกียร์ดีแอร์เย็นนะครับ ช่วงล่างมีดังเล็กๆน้อยๆนะ เดี๋ยวเราจะพาไปดูรอบๆนะครับผม เดี๋ยวรอชมดูนะ ข้างหน้ามีรอยนิดนึงนะครับผมตรงกันชนหน้านะ สีโดยรวม <coughs> ค่อนข้างที่จะ สมบูรณ์ ประมาณนี้นะครับผม ไฟหน้าแต่งนะเปลี่ยนมาแล้วด้วย สวยๆเลยครับผม ใครที่ชอบรถแบบออกแนวแต่งเล็กๆน้อยๆเนาะไม่ได้เยอะแยะมาก เรียบๆเดี๋ยวลองดูคันนี้นะ ล้อ RE นะครับผม ล้อสวยๆเลยเป็นดิสเบรกคู่หน้านะครับ รถสวยมีทรงนะ ประมาณนี้นะครับผม สีเสือค่อนข้างที่จะเต็มนะ มีที่เปิดประตูด้านหลังนะครับผมฝั่งขวา แตก สีหลังคาสวยนะครับ ไม่มีซีดไม่มีด่างนะ สีหลังคาสวยเลย ไฟเฟยไม่มีแตกนะครับด้านหลัง โลโก้อะไรอยู่ครบ ฝาหลังสวยๆเลยเดี๋ยวเราดู ด้านท้ายนะ เครื่องมือแม่แรงมีนะครับ อยู่ครบล้ออะไหล่มีอยู่ครบ เป็นล้อแม็ก ของเครื่องมือโตโยต้านะ อยู่ครบนะครับ มีกล้องหลังด้วยนะ <coughs> ฝากระโปรงก็ฝากระโปรงเดิมของโตโยต้านะครับ กล้องหลังมีใช้งานได้ โลโก้ต่างๆอยู่ครบหมด ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์อยู่ครับคันนี้ ภายนอกดู เรียบๆสวยๆนะ ไม่ได้มีรอยนะ สีเสือแบบไม่ได้ซิดไม่ได้แบบ กระเทาะหรือหลุดล่อน มีแค่ช่วงนี้นะครับ สีเหมือนจะแบบออกแนวลาวๆหน่อยนะแต่ว่า ยังอยู่ใน เกณฑ์ที่ใช้งานได้ดีอยู่ ยังขับได้อีกนานนะครับถ้า สีแทบจะไม่ต้องเก็บเลย ครับ ภายในแผงประตูก็ยังดูสมบูรณ์อยู่นะ ช่องแอร์นี่ครบนะครับผม ตัวนี้เป็นเกียร์ออโต้นะ เบาะหลังนี่ สมบูรณ์แบบ ครบ มีจอด้วยนะครับเดี๋ยว คุณซื้อไปก็ลองไปลองทำดูนะครับน่าใช้ได้อยู่ กระจกมองหลังเป็นกล้องหลังด้วยนะกล้องหลังกล้องหน้าได้หมดนะ เบาะหลังกำมะหยี่เบาะหน้ากำมะหยี่เดิมๆเลยนะครับติดรถมา คอนโซลหลังสวยๆนะครับมีกล้องหลังนะพวงลำโพงมี คันนี้เหมือนเจ้าของเก่าจะทำเครื่องเสียงมาด้วย ใส่ power มาแต่ว่าเขาน่าจะถอดออกไปแล้ว ถ้าใครสนใจก็ลองเอาไป แต่งแปลงดูนะ เราจะให้ดูฝั่งหนึ่งนะครับ สวยๆเลย ประตูด้านนี้เปิดไม่ออกนะที่มันแตกเนี่ย เดี๋ยวเราสตาร์ทให้ฟังนะครับ ก็พอมีเสียงนะ ปลายไทเทด้วย เสียงแบบ <coughs> เสียงนุ่มๆเพราะๆนะครับ ไม่รู้จะได้ยินหรือเปล่าเดี๋ยว เสียงประมาณนี้นะครับ แอร์ใช้งานได้นะปกติ แอร์เย็นนะ ช่องแอร์สมบูรณ์คันนี้ไมค์ขึ้นครบหมดนะครับ ผมจะลองรีวิวให้ดูตอนขับ กลับนะตอนนี้ผมเอารถมาล้าง <coughs> เครื่องเกียร์ดีนะใช้งานได้ เราจะมาดูห้องเครื่องกันบ้างนะ ผมจะรีวิวห้องเครื่องให้ดูนะครับผม นี่นะครับเครื่องเดิมๆ เมจิซีนะนี่ตัวถังนะครับ อยู่ครบ เพจเดิม ติดมากับโรงงานยังอยู่เลยนะ สติ๊กเกอร์คานเดิม ทุกอย่างเดิมๆนะใช้งานได้หมด เครื่อง ไม่มีไอไม่มีอะไรนะครับ แอร์เย็นคร่าวๆประมาณนี้นะเครื่อง เดิมๆแห้งๆ การเชิญเดิมนะครับสติ๊กเกอร์อะไรพวกนี้อยู่ครบหมด ไฟสวยด้วยนะไฟแต่ง คร่าวๆประมาณนี้นะครับฝากระโปรงหน้าเดิมนะ รถคันนี้โอนได้ปกตินะครับผมภาษีปี66นะ ขาดต่อแค่ไม่กี่เดือนนะไม่มีปัญหานะครับผมเรื่องต่อเรื่องอะไรพวกนี้ใช้งานได้ปกติ ต่อได้ปกตินะครับ ใครสนใจนะ Toyota Corolla 3 ห่วงตัวนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะตั้งราคาไว้ประมาณ 40,000 ต้นๆนะ สนใจราคาสนใจลดยังไงก็เดี๋ยวคุยกันราคากันเข้ามาได้ ถ้าเราลดได้พอจะลดได้เดี๋ยวเราก็จะลดให้นะครับได้ไม่มากนะนิดๆหน่อยๆเพราะว่าผมไม่ได้เอากำไรเยอะนะครับ รถสวยรถบ้านแท้นะเอกสารครบพร้อมโอนนะ เสียงเงียบมาก เสียงเงียบมากครับ ถ้าสนใจยังไงลองติดต่อเข้ามาได้นะครับผมที่เพจชบารถบ้านนะ ยังไงฝากกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้เราด้วยนะครับ เราจะได้หารถสวยๆดีๆมารีวิว แล้วก็ ให้ลูกค้าหรือใครที่อยากได้รถ หลักหมื่นสวยๆสภาพดีๆ ถูกๆนะครับ เอาไว้ใช้งานหรืออะไรพวกนี้นะครับผม เดี๋ยวเราจะหามาลงให้ เรื่อยๆนะขายสดนะครับผมราคานี้ขายเงินสดนะ คร่าวๆประมาณนี้แหละ ถ้าใครสนใจลองทักติดต่อสอบถามกันเข้ามาได้นะครับผมที่เพจชบารถบ้านหรือ YouTube ชบารถบ้านนะ คลิปนี้เดี๋ยวผมขอ จบก่อนเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าสนใจสอบถามติดต่ออะไรยังไง ลอง ขอบคุณมากนะครับผมขอจบคลิปนี้ก่อนนะเดี๋ยว รอบหน้ามีรถอะไรมาเดี๋ยวเราจะมารีวิวให้ดูนะครับผมใครสนใจติดต่อทักสอบถามกันเข้ามาเลยนะครับผมโทรกันเข้ามาได้เลย อยากดูตรงไหนส่วนไหนหรือจะวิดีโอคอลนะเพื่อจะดูรถเต็มๆอยากดูตรงไหนเป็นพิเศษ แจ้งเข้ามาได้ครับผมขอบคุณมากครับ เดี๋ยวผมจะ รีวิวตอนขับให้ดูนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้าง แอร์เย็นนะ เข็มไมล์ขึ้นครบนะครับ ครับใช้งานได้ปกตินะ ไมล์ทุกตัวใช้งานได้หมดนะความร้อนหรือ ไมล์วัดรอบไมล์ความเร็วนะครับผม ขึ้นครบนะ พวงมาลัยเลื่อนนะครับ ใช้งานได้ดีอยู่ กระจกลืมบอกไปนะครับลืมกดให้ดูนะใช้ได้ครบไม่ครบทุกบาน เบรกหนึบนะครับ ทำลงความเร็ววิ่ง วิ่งดีเลยแหละ คันนี้ขับมาจากมีนบุรีนะครับ แอร์เย็นฉ่ำ เราลองให้ดูในระยะสั้นๆนะ ขับใช้งานได้วิ่งดีปกตินะครับผม ประมาณนี้นะคร่าวๆให้ดูแล้วกันนะครับ